กับผมเอง ซึ่งก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ไปถ้าเกิดคนที่สองอีกโดนตัดสิทธิ์อีกผมคิดว่าถ้าเกิดท่านชัยเกษมได้รับการไว้วางใจจากรัฐสภาขั้นตอนในการผ่าทางตันเนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะต้องคืนอำนาจให้กับประชาชนเมื่อไหร่
ฉะนั้นถ้าถ้าไอเดียเรื่องยุบสภาอันนี้ไม่เห็นด้วยอยากจะให้มันผ่านสถานการณ์นี้ไปก่อน
ไม่เห็นด้วย ใช่หมายว่าแต่ว่าถ้าเกิดเมื่อกี้คุณวราวิทย์ถามมาบอกว่าถ้าเกิดท่านนายกแพทองธาร ต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่จริงๆเนี่ยซึ่งผมหวังว่าไม่ใช่เนี่ย นะครับก็ก็ต้องเป็นไปตามกลไกของรัฐธรรมนูญนะครับว่าจริงๆแล้วก็จะเป็นเรื่องของ การจับขั้ว ระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลเองว่าจะเสนอใคร นะครับก็รายชื่อก็เห็นกันอยู่ นะครับก็มี
ก็ไล่ไปตามเสียง
ก็ไล่ก็ไล่ไปตามเสียงนะพรรคเพื่อไทยเองก็ยังเหลือท่านหนึ่งคือท่านท่านชัยเกษม นะครับ
โดยส่วนตัวก็ยังสนับสนุนอาจารย์ชัยเกษมอยู่ไหมครับ
ผมสนับสนุนครับเพราะว่าอย่างน้อยผมก็เป็น member ของพรรคเพื่อไทยอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ผมก็ แต่มันก็มีประเด็นเพราะว่ามันก็ก็ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดมองอย่างเป็นกลางเนี่ยพรรคเพื่อไทยเองมีโอกาสเสนอนายก สองคนแล้ว นะครับคนแรกก็คือตัวตัวตัวกับผมเอง ซึ่งก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสิทธิ์ไปนะครับซึ่งผมก็อย่างที่ผมเรียนผมก็น้อมรับนะครับถ้าเกิดคนที่สองอีกโดนตัดสิทธิ์อีกใช่ไหมครับ ก็เริ่มมีความ บอบบาง ทางด้านการที่จะที่จะอยู่ในตำแหน่ง เพราะฉะนั้นผมผมคิดว่าถ้าเกิดท่านชัยเกษมได้รับการไว้วางใจจากรัฐสภาได้รับเสียงเกินกึ่งหนึ่งแล้วเป็นนายกรัฐมนตรีได้เนี่ย ผมเชื่อว่าเราต้องมาคิดละ ว่าขั้นตอนในการผ่าทางตันเนี่ยต่อไปเนี่ยเราจะต้องคืนอำนาจให้กับประชาชนเมื่อไหร่ ใช่ไหมเมื่อกี้ผมบอกไปว่าถ้าเกิดว่าเรา ถ้าเกิดว่าเรามีการทำเรื่องงบประมาณไปมีการทำเรื่องของภาษีทรัมป์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วงประมาณประมาณปลายปีใช่ไหมครับแล้วเดี๋ยวก็อาจจะ ไม่แน่ใจหกเดือนเก้าเดือนก็อาจจะต้องมีการยุบสภาคืนอำนาจให้ประชาชนมั้ง
ก็แล้วแต่ทางพรรคเขาจะตัดสินใจ
ใช่ไหมครับ ก็น่าจะประธานพรรคก็ตัดสินใจครับ
แต่แต่ก็ยอมรับว่าการใช้แคนดิเดตทั้งหมดแล้วของพรรคเพื่อไทยสามคนเนี่ยพอมาถึงคนที่สามเนี่ยมันก็อาจจะถูก ไอ้ความที่มีคือคนแรกคนที่สองก็ไม่ได้มีเสถียรภาพนะพูดตรงๆนะตั้งแต่สมัยท่าน
ใช่ครับ
สมัยนายกแพทองธารเนี่ย
ใช่ครับใช่ครับ
มันพอเป็นคนที่สามมันก็จะยิ่ง ยิ่งมีแรงกดดันเพิ่มมากขึ้น
ผมว่าความชอบธรรมมีแต่ว่าแต่ว่ายอมรับความจริงว่าจริงแล้วเนี่ยด้วยคณิตศาสตร์การเมืองเองแล้วมันก็มันก็เปราะบางพอสมควรเหมือนกันพรรคเพื่อไทยเองก็มีหนึ่งร้อยสี่สิบใช่ไหมครับจากห้าร้อย นะครับแล้วก็เป็น รัฐบาลผสมที่มีหลากหลายพรรคเนี่ย มันก็ทำให้การบริหารจัดการลำบากแล้วก็เราใช้แคนดิเดตไปถึงสามคนแล้วเนี่ยคนที่สามจะอยู่ไว้ครบ สี่ปีเลยเหรอ
มันก็คง
ใช่ไหมครับมันมันมันถ้าเกิดพูดถึงตามกฎมันก็อยู่ได้
ครับ
ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้ว เรามาทำการเมืองเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อประชาชน ใช่ไหมครับแล้วเรามีโอกาสแล้วสองคนใช่ไหมคนที่สามก็คงมีโอกาสแล้วแต่ว่าก็ต้องมีก็ต้องมี ตารางที่มันชัดเจนว่าจะเดินทางไงต่อไปในการคืนอำนาจให้กับประชาชน โดยที่ประเทศไม่บอบช้ำ
ถ้าสมมุติว่ามันมันไม่ได้เป็นไปตามแผนได้ง่ายขนาดนั้น
ครับ
หมายถึงใจอาจารย์ชัยเกษมพรรคร่วมสมมุติว่าไม่ไม่ไม่ร่วมโหวตไม่สนับสนุนเนี่ยนะครับ
ครับ
แคนดิเดตที่เหลือเนี่ยคุณเศรษฐามองยังไงบ้างความเป็นไปได้ ตอนนี้พูดกันทุกชื่อเลยนะ
ก็ถ้าตามสิทธิ์ตามตามสิทธิรัฐธรรมนูญก็ทุกคนก็มีสิทธิ์หมดใช่ไหมครับยกเว้นแต่ใครที่มีคดีอะไรผมผมไม่ทราบว่าแต่ละคนมีคดียังไงบ้าง นะครับมันก็เป็นมันมันก็เป็นความ มันก็เป็นความบอบ ใช้เขาเป็นบอบช้ำของประเทศก็ได้นะครับเพราะแต่ละคนเองก็จะมีคดีกันเต็มไปหมดใช่ไหมฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของที่ดินเอ่ยของพรรคภูมิใจไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคุณ ของของท่าน
ท่านพีรพันธ์ก็มีครับ
ท่านท่านพีรพันธ์ก็ดีซึ่งผมเองผมก็ไม่ท่านทั้งสองคนก็เราเราเราก็รู้จักกันแล้วก็มีความเคารพกันมาผมก็ไม่อยากจะไปให้ข้อข้อเขียนตรงนั้น
ร่วมรัฐบาลกันมา
นะครับแต่มันก็มีความละเอียดอ่อนของมัน
บางคนพูดถึงชื่อพลเอกประยุทธ์ด้วยครับ
ท่านปัญญายุทธเองผมเชื่อว่าท่านเองท่านก็มีสิทธิ์เพราะท่านเป็นแคนดิเดตนายกอยู่นะครับ
ถ้ามันถึงเวลามันก็เป็นไปได้ก็ให้ให้ให้กลไกสภามันทำงานไป
ขอขอขอให้เป็นกลไกของสภาที่มันทำงานกันไปนะครับ
อืม บางคนใจร้อน กลไกสภาดูแล้วอาจารย์ชัยเกษมก็ยากแคนดิเดตที่เหลือก็อาจจะไม่ตอบโจทย์กับสถานการณ์วิกฤตณขณะนี้อาจจะเรียกร้องทางลัดครับอาจจะไม่ใช่ยึดอำนาจรัฐประหารแบบสมัยก่อนแล้ว
ครับ
แต่ทางลัดแบบ เช่นนายกมาตราห้าแบบนี้เช่นใช้มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่เรื่องของการโยกงบประมาณเนี่ยล้างทั้งสภา
ครับ อืม
ให้มันถึงทางตันแล้วก็หาพระเอกขี่ม้าขาวสักคนมาแบบ ไม่ต้องมีกลไกอะไรรองรับ
พอพอดีผมไม่ได้ศึกษาตรงนี้นะครับว่ามาตราห้าเนี่ยถ้าเกิดบอกว่ามาตราหนึ่งสี่สี่มันล้างทั้งสภาเลยนะแล้วใครจะเป็นคนโหวตมาตราห้า
ครับ อืม
ใช่ไหมครับหรือว่าใช้ทุกคนโหวตก่อนหรืออะไรก่อนผมไม่ทราบจริงๆนะครับ
ใช่คือคนคนเสนอก็ยังไม่เคยบอกรายละเอียดว่ามันต้องทำยังไง
ถูกต้องครับมันมีขั้นตอนมันต้องมันต้องเป็นยังไงครับแต่ว่าที่คุณวราวิพูดมาเนี่ยว่าไม่เอารัฐประหารเนี่ยผมเห็นด้วยนะครับแต่ว่าส่วนมาตราห้าถ้ามันกำหนดไปตามรัฐธรรมนูญเนี่ยผมเชื่อว่าผมเชื่อว่ามันก็มีความเป็นไปได้ใช่ไหมครับแต่ว่า ผมว่ามันมันยังอีกไกลอ่ะ เราถ้าเกิดจะให้มองฉากทัศน์ไปมันก็ต้องมีท่านแพทองธารต้องหยุดปฏิบัติหน้าที่ก่อนใช่ไหมต้องท่าน
พ้นก่อน
ท่านท่านชัยเกษมต้องไม่รับฉันทามติจากพรรคร่วมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับหรือว่าแคนดิเดตที่เหลือต้องไม่รับอีกอะไรหรือเปล่ามันมีอีกหลายอย่างเหลือเกิน แต่ระหว่างนี้เนี่ยถ้าระหว่างระหว่างเหตุการณ์ถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยขอให้มัน develop ไปเรื่อยๆเนี่ยผมเชื่อว่า ผมเชื่อประเทศชาติก็จะบอบช้ำไปอีก นะครับเรื่องของ decision making ต่างๆนะครับ key policy ต่างๆ ที่เราที่เราทำกันมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นลากมาตั้งแต่ท่านพลเอกประยุทธ์หรือสมัยผมหรือสมัยท่านแพทองธารเองก็ตามทีเนี่ย ก็เกิดก็อาจจะเกิดการชะงักเกิดขึ้น การลงทุน foreign direct investment จากต่างประเทศก็จะเกิดปัญหาเกิดขึ้น เรื่องของการที่เราต้องใส่ใจไม่ใช่ใส่เงินที่เราต้องแก้ไขเรื่อง red tape เรื่องของขั้นตอนในการทำงานต่างๆมันก็จะเป็นประเด็นในการทำให้นักลงทุนต่างประเทศเนี่ยพิจารณาหนักในการที่จะเข้ามาสู่ประเทศไทย